ค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ Love Tarot นะคะวันนี้ธิดารู้สึกอยากทำหัวข้อ random นี้จังเลยเรามีคำถามในใจว่าทำไมเราถึงได้รักและมั่นคงกับคนคนนี้คนที่เคยทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกของเราเนี่ยเราทำไมรู้สึกผูกพันกับเขามากๆยังรอคอยเขาได้อยู่เสมอ คือเราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆเพราะอะไรทำไมเราถึงไม่สามารถเอาคนคนนี้ออกจากหัวได้เลยเรายังคิดถึงเขาอยู่เสมอนั่นแหละนะคะ ขอให้คุณนึกถึงหน้าเขาคนนั้นคนที่คุณมาถามถึงคนที่คุณอยากรู้เรื่องราวของเขาเพื่อพลังงานจะได้เชื่อมโยงในการเปิดไพ่ ขออนุญาตเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของคุณเพื่อเปิดพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ ไพ่สามารถดูได้ทุกท่าทุกราศีถ้าเรื่องราวที่ได้อ่านนะไพ่มันตรงกับคุณคลิปนี้เป็นของคุณพลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ ธิดาขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารักเพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะธิดาขอพลังงานตัวตนของคุณในตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง The Hangman ช่วงนี้พลังงานของคุณในตอนนี้มีเรื่องราวที่จำเป็นต้องยอมจำนนให้มันเป็นไปก่อนนั่นแหละนะยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ซึ่งมันทำให้คุณมีความเครียดชีวิตติดขัดไม่ราบรื่น มีสภาวะกลืนไม่ได้คายไม่ออกแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันทำให้คุณตื่นรู้รับรู้เข้าใจมันเป็นอย่างดีมากๆคือสถานการณ์ที่คุณเป็นอยู่อุปสรรคปัญหาในตอนนี้มันต้องใช้เวลาพิสูจน์ต้องใช้เวลาอดทนรอคอย หรือไม่มีใครบางคนสุขภาพร่างกายไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อยู่ในช่วงกลับมาเยียวยารักษาตัวเองอยู่นะคะธิดาขอพลังงานตัวตนของคุณและเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงกันคะ The Magician คุณเป็นคนเก่งมีความทะเยอทะยานมีสติปัญญาชาญฉลาดรอบด้านไม่หยุดนิ่งชอบทำให้ตัวเองมีการพัฒนาที่ดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนตัวคุณกำลังคิดที่จะเริ่มต้นทำอะไรสิ่งใหม่ๆทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่แน่ๆซึ่งมันจะทำให้ชีวิตของคุณประสบผลสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการสิ่งที่คุณปรารถนานั่นแหละนะคะ King of Wands คนที่คุณมาถามถึงเขาเป็นคนมีพลังงานที่ดีมีอำนาจมีบารมีเป็นคนดวงใหญ่มีความรู้ความสามารถ มีความเป็นผู้นำที่ดีมีความชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมากๆด้วยเขามีหน้าที่การงานที่ดีมีความมั่นคงแล้วแหละนะ Eight of Cups คนคนนี้น่าจะเป็นคนเก่าของคุณพวกคุณเดินหันหลังจากกันไปแต่ก็ยังมีความรักความโหยหาความอาลัยอาวรณ์กันอยู่ก็ยังเป็นคนคิดถึงคะนึงหากันอยู่มากๆยังเป็นคนที่ต้องการยังเป็นคนที่ปรารถนายังมีความรู้สึกดีๆให้กันและกันอยู่นะคะ Seven of Cups ก็ยังเป็นคนที่ใช่คนที่ต้องการคนที่ปรารถนาอยู่มากๆ The High Priestess แต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังไม่มีความชัดเจนแน่นอนแน่ใจอะไรเลยบางทีความรักความสัมพันธ์เนี้ยคุณและเขารักกันดีอยู่แล้วเขาไปดึงอีกคนเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีปัญหาทำให้พวกคุณมีประเด็นกันจำเป็นต้องเดินหันหลังจากกันจบกันไปนั่นแหละนะคนคนนี้เขาน่าจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาแน่ๆเลยทำให้พวกคุณเดินหันหลังจากกันไปเพราะไพ่ High Priestess 7ถ้วยแล้วก็8ถ้วยมันขึ้นข้างกันเราต้องอ่านในเรื่องราวแบบนี้ด้วยนะคะหรือไม่สถานการณ์เรื่องราวที่ผ่านมาซึ่งมันทำให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองคุณกลับมาศึกษาปฏิบัติเรื่องจิตวิญญาณเพื่อตื่นรู้ทางจิตวิญญาณด้วยนะ Eight of Wands แต่ก็ยังไม่ปล่อยกันนะยังอยากที่จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเริ่มต้นกันใหม่อย่างสวยงามและมั่นคงมากๆคือไม่ว่าพวกคุณมีประเด็นอะไรกันก็ตามคนคนนี้เขาก็ยังอยากที่จะกลับมาแก้ไขจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันสานต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคง เขาวางแผนที่จะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณเพราะคุณก็ยังเป็นคนที่เขารักเขายังมั่นคงกับคุณมากๆอยู่และเขายังปรารถนาต้องการคุณมากๆด้วยธิดาขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาด้วยนะในตอนนี้คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ The Fool คุณก็คิดว่าคนคนนี้เป็นคนรักสนุกแต่ไม่ชอบผูกพันกับใครเขากลัวการผูกมัดจากคุณเขายังอยากที่จะ friendly ชอบบริหารเสน่ห์ไปทั่วคุณคิดว่าเขาก็ยังอยากที่จะเป็น The Fool อยู่นั่นแหละนะคะ Knight of Swords แต่เขาก็ทำให้คุณมีความเครียดคิดมากคิดเยอะที่ผ่านมาเขาน่าจะทำร้ายความรู้สึกคุณมากๆเหมือนมีอะไรมาทิ่มแทงจิตใจทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเสียความรู้สึกนั่นแหละนะคะ ซึ่งบางคนกลัวความรักกลัวการเริ่มต้นใหม่ไปเลยก็ได้แต่คุณก็ยังไม่สามารถที่จะลืมคนคนนี้ได้ เขาก็ยังมีผลมีอิทธิพลต่อใจคุณมากๆเขาก็ยังเป็นคนที่คุณต้องการเขาก็ยังเป็นคนที่คุณคิดถึงคะนึงหาจริงๆด้วยเหมือนหัวข้อแรนดอมของเราวันนี้เลยนะคะ เขายังมีผลต่อใจคุณมากๆอยู่ Page of Cups ซึ่งจริงๆแล้วคุณก็อยากให้เขากลับมาง้อขอโอกาสคุณ คุณก็อยากให้เขากลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีการพัฒนาสานต่อความสัมพันธ์ให้มีความรักความมั่นคงความจริงจังจริงใจซึ่งกันและกันนั่นแหละนะ คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสคนคนนี้ได้อยู่เสมอถ้าเขายอมรับผิดและเขาพยายามกลับมาปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองให้มันดีขึ้นนั่นแหละนะคะ Six of Wands คุณอยากให้เขากลับมาสู้เพื่อที่จะมีคุณให้ได้ คุณอยากให้เขากลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาพิชิตใจคุณกลับมาอยู่เคียงข้างคุณนะคะ Justice กลับมาครั้งนี้ต้องให้ความยุติธรรมความสัมพันธ์กับคุณมากๆต้องให้เกียรติเห็นคุณค่าในตัวคุณ และเขาต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คู่ควรกับคุณต้องเป็นคนรักที่ดีที่สุดของคุณนั่นแหละนะคะ The Wheel กงล้อแห่งโชคชะตาโชคดีโชคใหญ่เข้าข้างคุณแล้วแหละนะไม่ว่ายังไงคุณก็คิดว่าคนคนนี้เขาแหละคือเนื้อคู่ตัวจริงของคุณคุณก็สามารถรอคอยเขารอคอยอย่างมั่นคงมากๆด้วยคุณสามารถให้อภัยและยอมรับในตัวคนคนนี้อยู่เสมอเขาก็ยังเป็นคนที่คุณต้องการคนที่คุณปรารถนาที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคงไปด้วยกัน ไม่ว่ายังไงก็ตามมันถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วแหละนะถ้าพวกคุณเป็นคู่ครองตัวจริงของกันและกันมันถึงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาพวกคุณหวนกลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแล้วแหละนะคะ เราจะไปถามความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ Knight of Pentacles ราชินีเก้าเหรียญเขาก็มองว่าคุณเป็นคนสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีและชีวิตของคุณมีความมั่นคงมากๆด้วยเขามองว่าคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว Knight of Cup เขาจะกลับมาขอโอกาสคุณเขามีความต้องการคุณมากๆด้วยเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะเขากลับมาครั้งนี้เขากลับมาตามหัวใจของเขาตามความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองมากๆเขาจะกลับเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขามีความชัดเจนมั่นคงเกิดขึ้นแล้วมันจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆขึ้นเขากลับมาครั้งนี้เขามีความรักความจริงใจให้คุณมากๆด้วยนะคะ เขาตัดสินใจชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมากๆแล้วว่าเขาต้องการคุณมากมายคุณคือคนเดียวที่เขา จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดเจนมั่นคงไปด้วยกันอีกยาวไกลนะคะ The Chariot พวกคุณน่าจะอยู่ห่างไกลกันจริงๆด้วยต่างอำเภอจังหวัดต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนได้นะคนคนนี้เขากำลังเตรียมการวางแผนที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณความรักความสัมพันธ์นี้มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแน่ๆเข้ามาปิดกั้นความรู้สึกของพวกคุณสองคนซึ่งมันทำให้พวกคุณไม่สามารถที่จะกลับมาอยู่ครองคู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขได้มันต้องรอคอยต้องใช้เวลาพิสูจน์ความรักต้องรอคอยกันและกันอย่างเนิ่นนานนั่นแหละนะแต่คนคนนี้เขากำลังเตรียมการวางแผนที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณแน่ๆ Two of Swords ที่ผ่านมาเขาน่าจะไม่ชัดเจนกับคุณ เขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญไม่ชอบการผูกมัดยังรักอิสระอยู่เลย มันทำให้เขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาให้เขาได้เลือกได้ตัดสินใจนั่นแหละนะคะ เขาเคยปฏิเสธความรู้สึกที่แท้จริงกับคุณ เขาปิดหูปิดตาไม่ยอมทำอะไร ไม่ยอมตัดสินใจที่จะทำอะไรให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันชัดเจนขึ้น แต่ในตอนนี้เขารับรู้ความต้องการรับรู้หัวใจของตัวเองมากๆแล้ว เขามีการคุ้นคิดพิจารณาไต่ตองมาเป็นอย่างดีมากๆด้วย ว่าไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ ไม่ว่ายังไงเขาก็จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณอ่ะมันชัดเจนเกิดขึ้น และกลับมาครั้งนี้กลับมาด้วยหัวใจที่แท้จริงของตัวเอง เขาจะกลับมาทำตามหัวใจของเขา เขามีความปรารถนาที่แท้จริงมากๆที่จะต้องกลับมาสานต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันชัดเจนขึ้น เขาจะต้องจัดการแก้ไขทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆยิ่งขึ้น เพราะจริงๆแล้วเขามีความรักความคิดถึงมีความปรารถนาในตัวคุณเพียงคนเดียว และจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณอย่างมีความสุขให้ได้นั่นแหละนะคะ Seven of Swords เขากำลังแอบทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง โดยที่เขาก็ไม่ได้บอกคุณด้วย เขาแอบทำอะไรแอบวางแผนเตรียมการที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้แน่ๆ เขาตัดสินใจที่จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วจริงๆด้วย คนคนนี้ที่ผ่านมาน่าจะเคยโกหกหลอกลวงทำให้คุณผิดหวังเสียใจ แล้วพวกคุณมีประเด็นจบกันไปเดินหันหลังจากกันไปนั่นแหละนะ ซึ่งมันทำให้เขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาเยอะไง แล้วมันทำให้เขาตัดสินใจเลือกผิดทำให้เขาตัดสินใจทำอะไรผิดพลาดกับคุณ ซึ่งชีวิตเขาไม่มีความสุขแน่ๆ และเขาเลยจะกลับมาทำตามหัวใจของตัวเอง เขามีความปรารถนาในความต้องการคุณมากๆ เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณ และเขาจะกลับมาพิชิตใจคุณ เขาจะกลับมาสู้เพื่อที่จะมีคุณให้ได้ เขากำลังเตรียมการเดินทางวางแผนที่จะมีคุณไว้ในชีวิตของเขา และเขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณแน่ๆ เราจะไปถามไพ่กันดูชัดๆว่าทำไมคุณถึงได้รักและมั่นคงกับคนคนนี้ คนที่เคยทำร้ายจิตใจของคุณ ทำร้ายความรู้สึกของคุณอยู่เสมอมาเนี่ย ทำไมเราไม่ยอมที่จะตัดเขาได้ เราไม่สามารถที่จะเอาเขาออกจากหัวได้เลย เรายังคิดถึงเขาอยู่เสมอมากๆด้วย เป็นเพราะอะไร ขอให้ไพ่ช่วยบอกชัดๆ ช่วยแนะนำให้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ต่อจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ Three of Wands พวกคุณสองคนมีระยะทางเข้ามาปิดกั้นจริงๆด้วย พวกคุณไม่สามารถที่จะอยู่ครองคู่กันได้ในตอนนี้ มันต้องมีการเดินทางมาพบมาเจอกัน คนคนนี้เขากำลังเตรียมการวางแผนที่จะขี่รถมาหาคุณแล้วนะ คุณรอคอยเขาอย่างตั้งอกตั้งใจแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นจริงกับคุณแน่ๆ พวกคุณจะเดินทางมาพบมาเจอกัน พวกคุณจะได้สานต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปได้ด้วยกันอีกยาวไกลแน่ๆนะคะ The Hermit เพราะเขาตื่นรู้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดีมากๆแล้ว คนคนนี้เขามีความรู้ความสามารถที่เก่าแก่ติดตัวมาด้วย เขาน่าจะมีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำจริงๆนั่นแหละนะคะ ทั้ง The Hermit ทั้ง The High Priestess ขึ้นมา หรือไม่พวกคุณสองคนเป็นคู่เก่าคู่แก่คู่ครองกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แล้วมันถึงเวลาที่ใช่ถึงเวลาที่คู่ควร พวกคุณจะได้กลับมาครองคู่กันอย่างมีความสุขในชาติภพนี้แล้วแหละนะ The Empress คุณเป็นคนเดียวที่เขาต้องการที่เขาปรารถนาที่เขาจะสร้างอนาคตที่มั่นคงกับคุณ เขามีความต้องการคุณมากๆ เขาอยากอยู่ในชีวิตของคุณ เขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้ เขารักคุณจริงๆนะ เขามีความพิศวาสในตัวคุณมากๆด้วย Queen of Swords เพราะตัวคุณกลับมารักตัวเองมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วจริงๆด้วย เป็นทั้ง The Empress ทั้งราชินีเก้าเหรียญ คุณมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆแล้วแหละนะคะ ไม่มีเขาคุณก็อยู่ได้ คือที่ผ่านมาคุณน่าจะทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็นอย่างดีมากๆ ในตอนนี้คุณไม่ทำอะไรแล้วแหละนะ คุณไม่ทำอะไรเพื่อเขาแล้ว ถ้าเขาจะกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาจะต้องเปลี่ยนนิสัยส่วนตัวให้ได้ และจะต้องทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีความชัดเจนเกิดขึ้น เขาจะต้องเห็นคุณค่าในตัวคุณด้วยนะคะ เขาจะกลับมาแต่งงานกับคุณทุกคน พวกคุณจะมีความสุขสมหวังการเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้นในชีวิตคู่ของพวกคุณแล้ว Four of Wands กลับมาครั้งนี้จะกลับมาผูกมัด จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอย่างมั่นคงและถาวรมากๆ กลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณครั้งนี้ไม่ได้มาเล่นๆ มาด้วยความจริงจังจริงใจมั่นคงกับคุณมากๆ เขาเตรียมการวางแผนที่จะกลับมาสร้างความมั่นคงกับคุณจริงๆด้วย Three of Pentacles เขาจะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันชัดเจนมั่นคงเกิดขึ้นแน่ๆ มันจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้ว The Star บางคนไปอธิษฐานร้องขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มาก็ได้นะ พรอันประเสริฐกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆกับพวกคุณแล้วแหละนะคะ หรือไม่คุณก็กลับมาเยียวยารักษาจิตใจของตัวเองได้เป็นอย่างดีมากๆแล้วในตอนนี้ เขามีความคิดที่จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันได้เริ่มต้นกันใหม่อย่างสวยงาม Eight of Wands พวกคุณน่าจะติดต่อสื่อสารกันทางโลกโซเชียล หรือไม่ถ้าพวกคุณสองคนไม่ได้ติดต่อจบกันไปเงียบหายจากกันไปแล้วคนคนนี้เขากำลังจะติดต่อสื่อสารกลับเข้ามาพูดคุยปรับความเข้าใจกับคุณ เขาจะกลับเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้ว มันมีการเคลื่อนไหวแล้ว มันจะไม่นิ่งเงียบอีกต่อไปแล้วนะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากคนทางไกลแน่ๆ เขาจะกลับมาขอโอกาสเริ่มต้นกับคุณใหม่เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสเริ่มต้นกับคุณใหม่จริงๆด้วยนะคะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งเขาอยากมีคุณไว้ในชีวิตของเขา เขาอยากทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันมั่นคงเกิดขึ้นแล้วแหละนะ Page of Wands พวกคุณจะได้กลับมาเริ่มต้นเรียนรู้กันและกันอีกครั้งแน่ๆ Two of Pentacles จะได้หวนกลับมาคืนดีกันอยู่แล้วแหละนะคะเพราะพวกคุณเป็นคู่กันไม่ว่ายังไงคนนี้เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาคืนดีกับคุณเขาจะกลับมาขอโอกาสคุณเขาจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมั่นคงขึ้นคือคุณอยากรู้ว่าทำไมคุณไม่สามารถที่จะเลิกรักเลิกคิดถึงคนคนนี้ได้เลยถึงแม้ที่ผ่านมาเขาทำให้คุณผิดหวังเสียใจเจ็บปวดทุกข์ทรมานจิตใจอยู่เสมอแต่เขาคนนี้แหละ คุณไม่สามารถที่จะตัดเขาได้สักทีคือเวลาที่คุณคิดกำลังจะตัดเขาอ่ะ เขาก็มีผลมีอิทธิพลต่อใจคุณมากๆเหมือนกันมันก็ทำให้คุณไม่สามารถที่จะลืมเขาได้อยู่ดี เขาก็มีผลต่อใจคุณอยู่มากๆยิ่งเวลาคุณได้คิดถึงเรื่องราวดีๆที่ผ่านมาที่พวกคุณเคยมีกันและกันมันยิ่งช่างทำให้คุณมีความสุขเหลือเกินไพ่บอกว่าก็เพราะพวกคุณเป็นคู่เก่าคู่แก่กันมาหลายภพหลายชาตินั่นแหละนะยังชอบทำบุญสร้างกุศลร่วมกันมาอีกแล้ว ยังไงยังไงพวกคุณก็ต้องเคยทำร้ายจิตใจทำร้ายความรู้สึกกันมาก่อนแน่ๆมันต้องมีเรื่องราวที่ต้องชดใช้กันไป แต่พวกคุณตัดกันไม่ขาดหรอกนะเพราะบุญกุศลของพวกคุณสองคนทำเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติมันยิ่งใหญ่กว่ามากๆและมันกำลังถึงเวลาที่บุญบารมีจะส่งผลคืนหนุนนำคู่ของพวกคุณแล้วนะ แต่พวกคุณต้องรอคอยวันเวลาที่จะมาพบมาเจอกันนั่นแหละนะความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนมันต้องมีเวลารอคอยกันและกันรอคอยที่จะหวนกลับมาคืนดีกัน พวกคุณจะได้กลับมาครองคู่กันอย่างมีความสุขแน่นอนเมื่อถึงเวลาที่ใช่และเมื่อถึงเวลาที่พวกคุณสองคนกลับมาครองคู่กันอย่างมีความสุขแล้ว บุญเก่ามันจะส่งผลให้อำนาจบารมีทรัพย์สินสมบัติของพวกคุณมันจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตคู่ของพวกคุณแล้วมันจะส่งผลให้พวกคุณมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมากๆนี่แหละนะคือเรื่องราวความรักของคุณและเขาความสัมพันธ์เนี้ยต้นร้ายปลายดีแน่นอนนะคะไม่ต้องห่วงนะต่อจากนี้คุณจะถูกรักมากๆคุณจะมีความสุขความสบายอกสบายใจมากๆเลยทีเดียวนะคะเราจะไปขอไอ้ไพ่ออราเคิลแนะนำแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะเป็นไปในทิศทางไหนคะ Love Endless ความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนไม่ได้ราบรื่นแน่ๆมีอุปสรรคปัญหาเข้ามารุมเร้ามากมายเพื่อให้พวกคุณสองคนได้พิสูจน์รักแท้นั่นแหละนะไม่ว่าจะมีลมแรงขึ้นจะซัดแค่ไหนก็ตามพวกคุณสองคนก็ไม่ยอมปล่อยมือกันง่ายๆหรอกนะยิ่งพวกคุณจะจับมือกันแน่นพวกคุณจะพากันก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมาได้แล้วพวกคุณจะครองคู่กันตลอดไปจนแก่เฒ่าจะมีแต่ความสุขความสบายอกสบายใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ จริงๆด้วยนะคะ อุปสรรคปัญหาเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคู่ของพวกคุณ ให้พวกคุณได้บาดบั่นให้พวกคุณได้พิสูจน์รักแท้ของกันและกันนั่นแหละ และพวกคุณสองคนจะพบเจอรักแท้แน่นอน ต่อจากนี้คุณจะถูกรักถูกเอาอกเอาใจ ถูกทนุถนอมจากคนที่คุณรักมากๆด้วย เขาจะเข้ามาดูแลเอาอกเอาใจใส่ใจคุณเป็นอย่างดีที่สุดนะคะ Slow down ให้คุณช้าๆลงหน่อยก็ได้ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พักผ่อน เมื่อถึงเวลาที่ใช่อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบสิ้นลง เหมือนคุณกำลังจะตื่นจากฝันร้าย แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แล้วเรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ Softness ไพ่แนะนำให้คุณกลับมารักตัวเอง พัฒนาตัวเองให้ดูดีมีความสุขได้ด้วยตัวเองก่อน แล้วสิ่งที่ดีๆมันจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ชีวิตของคุณจะมีความสุขความมั่นคงเกิดขึ้นแน่ๆ Empowerment ขึ้นมาอีกแล้วนะทุกคน ถ้าตัวคุณกลับมาดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายของตัวเองให้ดีแล้วอ่ะ คุณจะมีพลังงานที่ดีพลังงานที่เต็มเปี่ยมมากๆ ไม่ว่าคุณปรารถนาต้องการอะไรอ่ะ มันจะเกิดขึ้นจริงกับคุณแน่ๆ มันจะส่งผลให้พลังงานที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขความสงบมากขึ้นด้วย Harmony และพวกคุณสองคนต้องมีความกลมกลืนเป็นสามัคคีหนึ่งเดียวกันด้วย ไม่ว่ามีเรื่องราวอะไรก็ไม่ยอมปล่อยมือกันง่ายๆนะ พวกคุณกลับมารักกันครั้งนี้ พวกคุณจะได้ปรับความเข้าใจจะได้พูดคุยตกลงกัน แล้วความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันจะแน่นแฟ้ง จะมีแต่ความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วพวกคุณจะได้ให้อภัยกันและกันอยู่เสมอ ไม่มีข้อแม้ใดๆด้วย เมื่อถึงเวลาที่ใช่ พวกคุณจะได้กลับมาครองคู่กันอย่างมีความสุขแน่นอนนะคะ Regeneration อะไรก็เกิดขึ้นได้ขนาดต้นไม้พื้นดินร้อนระอุเป็นลาวาขนาดเนี้ย ต้นไม้ก็สามารถที่จะฟื้นฟูเกิดขึ้นมาได้ มันก็เหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณสองคนแหละนะคะ บางคนคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้ว แต่มันเป็นไปได้แน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ เมื่อถึงเวลาที่ใช่ พวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่ๆ The Fake ขึ้นมาอีกแล้วทุกคน คือไพ่ก็มีหลายใบ ธิดาก็สับทุกๆครั้งด้วย แต่ไพ่จะขึ้นมาย้ำเตือนว่านั่นแหละใช่แล้ว ใช่ตามที่เราอ่านตามที่ไพ่แนะนำนั่นแหละนะคะ พวกคุณมาพบมาเจอกันมารักกันมันเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตของพวกคุณสองคนนั้นแหละนะ ถึงแม้พวกคุณผ่านเรื่องราวความรักมากี่ครั้งก็ตามแต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาที่ใช่มันก็จะต้องมีเรื่องราวแยกจากกันอยู่ดีเมื่อถึงเวลาที่คู่ควรที่ใช่แล้วพวกคุณเป็นคู่แท้ของกันและกันมันก็จะได้กลับมาพบมาเจอกันมันก็จะได้กลับมาคืนดีปรับความเข้าใจกันแล้วความรักความสัมพันธ์ต่อจากนี้มันก็จะมีแต่เรื่องราวที่ดีๆเข้ามาพวกคุณจะมีความสุขความสบายอกสบายใจมากๆด้วยนะคะคือเรื่องราวอุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อให้คุณได้ยกระดับจิตวิญญาณของคุณให้สูงขึ้นนั่นเองไม่ต้องห่วงนะเมื่อถึงเวลาที่ใช่คุณจะรับรู้มันเองคุณมาเหนือกว่าที่คุณคิดจริงๆนะ Exchange Gift ต่อจากนี้พวกคุณกลับมาคืนดีกันครั้งนี้พวกคุณจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของกันและกันนั่นแหละนะหรือไม่คนคนนี้เขากลับมาอยู่เคียงข้างคุณครั้งนี้เขามีของขวัญที่มีค่ามามอบให้กับคุณแทนความรักความรู้สึกดีๆให้คุณด้วยนะคะ Heart to Heart Conversation การสนทนาใจต่อใจมันถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วมีอะไรให้พูดคุยให้ปรับความเข้าใจอย่าเก็บเอาไว้นะแล้วมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีและความสัมพันธ์ครั้งนี้จะมีแต่ความสุขความสงบมากๆด้วย Codependency อย่าเสพติดความรักมากจนเกินไปการเสพติดความรักมากจนเกินไปมันส่งผลให้ชีวิตคู่ของพวกคุณเป็นอย่างมากเลยนะพยายามให้ช่องว่างกันและกันให้พื้นที่กันบ้างแล้วมันจะทำให้ชีวิตคู่ของพวกคุณมันดียิ่งขึ้น Financial and Career ทุกคนถ้าอยากออกมาจริงๆด้วยและน้องเมื่อวานที่ดาจำได้เขาก็ขึ้นมาเหมือนกันขนลุก นั่นแหละนะคะทุกคนไพ่อยากมาสื่อให้พวกคุณได้รับรู้จริงๆนั่นแหละนะพวกคุณเป็นหนี้กันตั้งแต่อดีตชาติแล้วแหละนะกลับมาชาติภพนี้พวกคุณก็จะได้มาชดใช้กันก่อนนั่นแหละ แล้วเมื่อถึงเวลาที่พวกคุณชดใช้กันแล้วพวกคุณจะได้กลับมาครองคู่กันอย่างมีความสุขแน่นอนเพราะพวกคุณเป็นคู่ครองกันมาหลายภพหลายชาติมันต้องมีเรื่องราวที่ทำให้กันไม่พอใจเสียใจผิดหวังบั่นทอนจิตใจกันบ้างนั่นแหละนะพวกคุณอย่าได้โกรธอย่าได้เกลียดกันเลยนะมันมีเรื่องที่ต้องชดใช้กันจริงๆนั่นแหละนะคะแต่พวกคุณสองคนเป็นคู่ครองตัวจริงของกันอยู่แล้วเมื่อถึงเวลาที่ใช่สิ่งที่ดีมันจะเข้ามาในชีวิตของพวกคุณบุญกุศลเก่าจะหนุนนำให้พวกคุณมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองแล้วจริงๆด้วยนะคะขอบคุณนะคะสุขสมหวังในความรักมีความสุขในชีวิตสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสวัสดีค่ะ